มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่จะมาเก็บตกจากนิยายเมาท์มอยฝอยเรื่องจันทราอัสดงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีเมนหนึ่งนะคะของเพื่อนๆที่ถามมานะว่านางเอกขอเป็นฮองเฮาได้ยังไง คือในนิยายเนี่ยมันจะมีเรื่องราวมากกว่าในซีรีส์นะคือจริงๆตอนแรกพระเอกไม่ยอมให้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมาตามฟังกันค่ะ ในนิยายนะนางเอกอ่ะก็เป็นนางกำนัลอยู่เหมือนกันที่แคว้นจิ่งคล้ายๆซีรีส์นะหลังจากที่เซียวหลินตายเพราะว่าฝีมือนางเอกนี่แหละที่ถูกบังคับด้วยอาคมหุ่นเวทอยู่เออผังอีจือเนี่ยแอบเข้ามาในวังพระเอกเพราะอยากจะมาช่วยเย่ปิงฉางเพราะว่าในนิยายผังอีจือแอบรักปิงฉางเหมือนกันผังอีจือก็มาขอให้นางเอกที่เป็นนางกำนัลช่วยซึ่งนางเอกก็ช่วยโดยการไม่บอกว่าผังอีจือแอบเข้ามาผังอีจือเนี่ยนะไปซ่อนตัวที่เรือนของธัญญาอ่ะพอพระเอกรู้ปุ๊บก็พาคนมาตามฆ่าผังอีจือสิคะนางเอกทนไม่ได้ที่ต้องเห็นคนมาตายอีกแล้วก็เลยเข้าไปช่วยสู้กับฝ่ายพระเอกซะงั้นทีนี้ฝั่งพระเอกใครไม่รู้นะซัดห่วงเงินอาวุธลับมาแต่ว่านางเอกก็คือผลักมันออกไปแต่ว่าตอนที่นางซัดกลับไปมันบังเอิญไปโดนเย่ปิงฉางตอนนั้นนะนางเอกยังไม่รู้ว่าพี่สาวคนนี้ชั่วร้ายแค่ไหนก็ยิ่งรู้สึกผิดที่นางเนี่ยเผลอทำร้ายปิงฉางโดยบังเอิญอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนตายเซียวหลินเคยขอร้องนางเอกไว้ว่าอย่าทำร้ายปิงฉางแต่ว่าจริงๆแล้วอะอาวุธลับชิ้นนี้เนี่ยนะมันไม่สามารถทำร้ายใครได้ต่างหากแล้วก็เป็นใหญ่เย่ปิงฉางนางงูพิษที่ใช้เกล็ดป้องหัวใจดึงไอหัวเงินเนี่ยมาทำร้ายตัวเองตอนนี้เองค่ะที่นางเอกตาสว่างเพิ่งรู้ว่าพี่สาวนางเนี่ยชั่วร้ายขนาดไหน ทีนี้หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปนางเอกก็โดนจับกลับมาที่ตำหนักพระเอกเหมือนเดิมแต่พระเอกเข้ามาก็ไม่ลงโทษนางเอกเพราะว่าพระเอกรู้อยู่ว่าปิงฉางเนี่ยนางจงใจทำร้ายตัวเองแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะห้ามนางเอกทำร้ายปิงฉางคือในนิยายพระเอกก็ไม่ได้รักปิงฉางเหมือนกันไม่ได้มีความรู้สึกให้คนอื่นใดๆภายในใจในในเย็นเยียบแต่ว่าท่าทีที่พระเอกแสดงออกมาก็เป็นแค่การสวมอารมณ์ตามบทบาทที่ควรจะเป็นเท่านั้นสรุปว่าเรื่องนี้เย่ปิงฉางก็เจ็บตัวฟรีไปค่ะนางเอกก็เริ่มอารมณ์ดีบอกว่าถ้าพระเอกปล่อยธัญญาของนางไปก็จะสอนพระเอกวาดยันสรรพชีวิตที่สามารถเห็นขุนเขาแม่น้ำธรรมชาติที่สงบสุขเห็นสรรพชีวิตในใต้ล่าซึ่งยันเนี้ยนางเอกเคยสอนพระเอกสมัยที่ยังอยู่ที่บ้านเอออันนี้ในซีรีส์ก็มีนะแล้วพระเอกเนี่ยนะเคยเสกยันนี้ใช้งานได้ครั้งหนึ่งแต่ว่าพระเอกคือยึดติดอยากวาดและใช้ยันนี้ได้อีกครั้งหนึ่งพอนางเอกเสนอจะสอนปุ๊บพระเอกก็คิดว่านางเอกอยากจะแอบหนีไปอีกแล้วแต่นางเอกยืนยันว่าไม่หนีแน่ๆแล้วในที่สุดพระเอกก็ยอมละเว้นธัญญาส่วนผังอีจือฆ่าตัวตายยอมฆ่าตัวตายนะดีกว่าจะโดนจับรีดข้อมูลค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะไม่เหมือนในซีรีส์เนาะเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยพังอีจือน่าจะมีบทบาทอะไรสักอย่างจากการที่ขอเลือดจากหัวใจพระเอกไปแต่ในนิยายผังอีจือตายตรงนี้แหละจ้าผ่านไปหนึ่งเดือนนางเอกอยู่ในตำหนักของพระเอกวันหนึ่งนอนอยู่ที่ตั่งเล็กในตอนที่พระเอกเนี่ยนะตอนนี้ไม่อยู่ออกไปจัดการเรื่องการทหารนอกเมืองคนในวังเนี่ยไม่มีใครกล้ายุ่งกับนางเอกนะเพราะว่าไม่มีใครรู้แน่ชัดว่านางเอกเนี่ยอยู่ในฐานะอะไรกันแน่พอกลับมาพระเอกก็ให้นางเอกมาสอนวาดยันสรรพชีวิตตามที่สัญญาไว้แต่คราวนี้วาดยังไงมันก็ไม่สำเร็จเพราะว่าคนที่จะใช้ยันนี้ได้นะต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ในใจมีสรรพชีวิตอยู่ซึ่งตอนนี้คือในใจพระเอกไม่บริสุทธิ์เหมือนเดิมแล้วไงนางเอกพอรู้ว่าพระเอกมองไม่เห็นใช้ยันไม่ได้ก็เลยเข้าไปใกล้ชิดไปหอมแก้มกะจะให้พระเอกดีใจก็คืออยากปลอบใจเขาแต่ว่าพระเอกตอนแรกนะทำเหมือนแบบไม่ใส่ใจไม่สนใจแต่ก็หลับตาลงจูบนางเอกแล้วพอรู้ตัวพระเอกก็ผลักนางเอกออกหาว่านางเอกไปยั่วยวนตัวเองเออสองคนนี้เป็นความสัมพันธ์ประเภทหยุมหัวกันไปมาค่ะทุกคนในนิยายแล้วคือจุดนี้ทำเอานางเอกถึงกับพูดไม่ออกพระเอกก็บอกว่าลูกไม้นางเอกแบบนี้ใช้ไม่ได้ผลหรอกพระเอกจะไม่มีทางปล่อยธัญญาและปล่อยนางเอกไปแต่จริงๆอ่ะมันก็คือการบอกใบ้อยู่นะว่าพระเอกเริ่มมีใยรักมีความรู้สึกให้แต่ปากไม่ตรงกับใจอ่ะถ้าไม่รักจะอยากรั้งไว้ทำไมถูกปะในที่สุดนางเอกก็เลยแบบว่างอนเดินกลับไปนอนที่ตั่งเล็กของตัวเองบอกว่าถ้าลูกไม้พวกนี้ไม่ได้ผลงั้นกลับไปนอนดีกว่าพอแกล้งหลับพระเอกกลับเป็นฝ่ายเดินมาหาแอบมองนางเอกแล้วก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้รังเกียจนางเอกถึงขั้นนั้นพูดเหมือนใจกว้างว่าให้บอกมาว่าอยากได้อะไรใจหนึ่งนะพระเอกก็กลัวสิ่งที่นางเอกจะขอแต่อีกใจก็กลับอยากเข้าใกล้นางเอกอย่างไม่อาจควบคุมได้ค่ะนางเอกก็เลยพูดตอนนี้ว่านางอยากจะเป็นฮองเฮาในใจนางเอกนะรู้ดีว่าตัวเองมีภารกิจมาเพื่อถอนกระดูกมาแล้วก็ฆ่าพระเอกก่อนพระเอกจะเทิร์นกลายเป็นมารใช่ไหมพระเอกฟังปุ๊บก็ฉลาดไม่รับปากยกตำแหน่งให้นางเอกแต่แรกค่ะอันนี้ไม่เหมือนในซีรีส์เนาะในซีรีส์คือแบบพระเอกคลั่งรักมากรักนางเอกมากนางเอกขออะไรก็ให้หมดแต่อันนี้คือขอปุ๊บก็ไม่ให้สำหรับพระเอกในนิยายคือแบบอะไรความรักอะไรไม่สนใจสำหรับพระเอกมีแต่อำนาจเท่านั้นที่ต้องการก็คือไม่อยากแบ่งอำนาจไปให้นางเอกที่จะขึ้นเป็นฮองเฮาอีกอย่างนางเอกเนี่ยยังคอยคิดทำร้ายแล้วก็หนีตัวเองอยู่ตลอดเวลาฝั่งนางเอกก็ไม่ได้สนใจเช่นกันคือแค่ว่าถ้าให้นางเป็นอนุภรรยาก็ไม่ต้องมาพูดกันในนิยายนางเอกเนี่ยนะก็หวั่นไหวกับพระเอกไปแล้วแล้วก็คิดว่าพระเอกอ่ะไม่มีทางให้ตำแหน่งฮองเฮากับตัวเองแน่นอนที่พูดไปก็เพราะรู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นโรควิตกกังวลหวาดระแวงไปทุกคนดังนั้นถ้าพูดให้พระเอกได้ยินว่านางอยากได้ตำแหน่งฮองเฮาพระเอกก็จะได้สบายใจซะแล้วนางเอกก็กะว่าเออทำให้พระเอกจิตใจหวั่นไหวแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าสำเร็จ อ่ะแล้วตอนนั้นนะพระเอกก็จะไม่รู้เลยจ้ะว่าในท้ายที่สุดยายรักที่บ่มเพาะขึ้นมาเพราะนางเอกตอนท้ายพระเอกก็จะยอมรับให้ตำแหน่งฮองเฮาให้นางเอกไปจนได้หลังผ่านการหยุมหัวตีกันไปนะแล้วยังปักผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวให้นางเอกกับมือด้วยซ้ำไปอันนี้เหมือนกับในซีรีส์ค่ะ นี่ก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ ของเพื่อนๆที่ถามมาว่าในนิยายเนี่ยนางเอกเขาขอตำแหน่งฮองเฮากับพระเอกยังไง เออ จริงๆแล้วคือหยุมหัวกันไปมาไม่เหมือนในซีรีส์นะทุกคน แต่ฉันชอบเวอร์ชันซีรีส์นะ ปรับมาให้แบบว่า soft ลงแล้วก็เออรักกันเห็นถึงความรักของพระนางมากๆ แต่ว่าก็เศร้ามากเช่นกันแก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ